รีวิวเต็มกับ Butterbear x Acer ในรุ่น Aspire Lite 15 Limited Edition นะครับ เครื่องนี้ต้องบอกก่อนว่า NotebookSPEC เราซื้อมารีวิวในล็อตแรกนะครับ ล็อตที่สั่งผ่านตัว Acer Online Store นะครับ ที่ได้เป็นล็อตสำหรับลุ้นถ่ายรูปกับน้องเนยนะครับ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้นะครับเสียดายเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราเลยจะมารีวิวให้ชมกันนะครับ เพราะว่ามีหม่ำหมีหลายคนนะครับ สงสัยว่าเครื่องนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของความสวยงามเรื่องของหน้าตาอุปกรณ์แถมต่างๆแล้วเนี่ยใช้งานจริงเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับ กับราคา 19,990 บาทเนี่ยมันเหมาะสมกับมัมหมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตามไปชมรีวิวกันเลย ก่อนไปพูดถึงตัวเครื่องกับของแถมนะครับ ขอ introduction ในส่วนของที่มาที่ไปโปรเจกต์นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าทางผมได้มีโอกาสคุยกับผู้บริหารของ Acer นะครับ ผมก็สงสัยนะครับว่าเขาคิดยังไงนะครับ มีแนวคิดอย่างไรในการพัฒนา แล้วก็มีช่วงระยะเวลาขนาดไหนนะครับ ซึ่งทาง Acer นะครับเล่าว่าจริงๆโปรเจกต์นี้นะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงต้นปีมาแล้วนะครับ ก่อนจะผลิตโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องเนี่ยทาง Acer เขาต้อง plan มามากนานมากๆนะครับ โดยเฉพาะรุ่นที่เป็นตัวพิมพ์พิเศษจะเรียกว่าเป็นลายพิมพ์ลายสกรีนลายต่างๆ เป็นลายพิเศษเนี่ยทาง Acer ต้อง work กับทาง Butterbear ก่อนนะครับ เพื่อ approve ในส่วนของเรื่องลิขสิทธิ์ เรื่องของการใช้งานต่างๆ ว่าให้มันเหมาะสมกับตัวโลโก้ลิขสิทธิ์ของน้องเนยนะครับ และทาง Acer เองก็ต้องไปคุยกับโรงงานทาง Headquarter ที่ไต้หวันนะครับว่าสามารถทำกับรุ่นไหนได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ โปรเจกต์นี้เนี่ยมันยาวนานมาตั้งแต่ก่อนเปิดบ้านน้องเนยได้มั้งครับ ที่พารากอนนะ Acer เองก็เลยได้เป็นสปอนเซอร์ในการเปิดบ้านน้องเนยที่พารากอนด้วยนะครับ โปรเจกต์นี้เริ่มต้นในช่วงต้นปีมา final จริงๆนะครับ ก็คือในช่วงประมาณเมษาพฤษภามิถุนา จะเริ่มในส่วนของการ pre-order ล็อตแรกในช่วง Commart ใครจำได้ใช่ไหมครับว่าล็อตแรกตอนแรกคิดว่าเยอะนะครับ pre-order แค่วันแรกแค่ครึ่งวันหมดแล้วนะครับในล็อตแรกซึ่งทาง Acer เขาแจ้งมาว่าล็อตแรกมีอยู่ประมาณ 200 เครื่องนะครับ100กว่าๆถึง 200 เครื่องนะครับและพร้อมส่งมอบในช่วงวันที่ 31 สิงหาคม ซึ่ง Acer สามารถทำได้ตามไทม์ไลน์นะผมได้เครื่องประมาณ week แรกหลังจากหมดเดือนสิงหาคม ก็คือประมาณช่วงวันที่ 30-31 เนี่ยทางขนส่งทาง Acer เนี่ยโทรมา confirm แล้วนะครับว่าพร้อมจะส่งแล้วและส่งทางผมเนี่ยประมาณวันที่ 3 วันที่ 4 ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถือว่าส่งได้ตามที่กำหนดเวลาไว้มากๆ แม้จะรอนานก็ตามวันนี้ก็เป็นโปรเจกต์คร่าวๆนะครับ ทาง Acer คิดมาแล้วว่า Aspire Lite 15 เนี่ยมีราคาที่เหมาะสมกับมัมหมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมัมหมีที่อาจจะมีงบประมาณสูง หรือมัมหมีที่อาจจะไม่มีงบประมาณเยอะอยากได้โน้ตบุ๊กน่ารักน่ารักและสามารถใช้งานได้จริงนะครับ Acer ก็เลยมาจบที่ Aspire Lite 15 นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นผมว่าอาจจะมีราคาที่สูงเกินไปนะครับ แล้วก็เรื่องของแถมนะครับเป็น Limited Edition มากๆ เพราะว่าตัวเครื่อง 19,990 บาทเนี่ย สามารถได้รับของแถมที่เป็นเซ็ตพร้อมใช้งาน อย่างแรกที่อยากจะแนะนำก็คือตัวเมาส์ wireless นะครับ เป็นเมาส์ wireless นะครับ ก็จะเป็นตัวเมาส์ที่มีตัว receive อยู่ภายในนะครับ มีฐานแถมมาให้นะ แล้วก็มีตัว receive อยู่นะครับ แล้วก็ เป็นเมาส์ที่ลายพิมพ์เนี่ยชัดเจนนะครับเนี่ยผมกดให้ดู เนี่ยไม่มีรอยนะก็คือเป็นลายพิมพ์ที่เป็นลายสกรีนชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงขนาดจับกำลังเหมาะมือนะครับอันนี้ของแถมอย่างแรกแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นกระเป๋านะครับก็เป็นลาย Limited เช่นเดียวกันนะครับเป็นสีเหลืองเป็นเอกลักษณ์ของน้องเนยนะครับแล้วก็มีตัวซิปที่เป็นโลโก้ตัว B ด้วย น่ารักนะครับตอนแรกผมได้ครับเครื่องมาผมนึกว่าไม่มีเมาส์แถมเมาส์เขาใส่อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็มีช่องเก็บของ ช่องภายใน ก็อันนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ protect หน้าจอนะครับก็กระเป๋าและสุดท้ายก็จะเป็น mouse pad จะเป็น mouse pad ไซส์ใหญ่มากครับเป็นไซส์ XXL เพราะฉะนั้นสามารถวางโน้ตบุ๊กวางจอข้างๆใช้งานร่วมกับเมาส์ได้นะครับก็จะพร้อมใช้งานเลยและต่อไปเราจะไปพูดถึงตัวเครื่องเจ้าเครื่องของ Acer Aspire Lite 15 Butterbear x Acer นะครับดูซิว่า ดีไซน์หน้าตาต่างๆที่มันดูบอกว่าน่ารัก ขนาดไหนไม่รู้เนี่ยไปลองชมกันครับ ดูความน่ารักของตัวเครื่องก่อนนะครับต้องบอกก่อนว่าลายเครื่องเนี่ยเป็นลายที่เขาสกรีนมาเข้าไปที่เนื้อของตัวเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่ลายสติกเกอร์นะครับถูเนี่ยทวน ก็คือจะได้ยินเสียงชัดเจนแล้วก็ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายแต่คือลองจับใช้จริงเนี่ยเอ้ยไม่เป็นรอยนิ้วมือเลยนะครับแล้วก็มีน้องด้วยกันทั้งหมด5ตัวด้วยกัน1 2 3 4 5นะครับแล้วธีมเครื่องหลักๆเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของน้องนะครับนอกจากนั้นนะครับตัวเครื่องเองเนี่ยด้านล่างก็จะมีตัวช่องให้อัปเกรดด้วยเดี๋ยวอัปเกรดอะไรได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวแกะให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีลำโพง2ด้านช่องระบายความร้อนอยู่ตรงกลางนี้นะครับพอร์ตการใช้งานนะครับก่อนไปพูดถึงภายในก็ดูเรื่องของพอร์ตนิดนึงนะครับพอร์ตการใช้งานนะครับถือว่าครบครันนะครับมันจะเป็นตัว Kensington Lock นะครับ USB Type A นะครับ2พอร์ตตรงนี้นะครับ Audio Jack Combo 3.5 มิลนะครับแล้วก็ Micro SD Card Reader อยู่ตรงนี้นะครับพอร์ตทางขวาก็ครบครันตามมาตรฐานนะครับส่วนพอร์ตทางซ้ายพอร์ต Type C สามารถชาร์จได้ทั้งตัวอะแดปเตอร์ 65 วัตต์ 100 วัตต์ขึ้นไปนะครับหรืออะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กบางรุ่นก็สามารถชาร์จได้นะครับขอแค่รองรับมาตรฐาน PD ชาร์จแนะนำ 65 วัตต์ขึ้นไปนะครับ HDMI ตัวเต็มไว้ต่อจอแยกอะไรเงี้ยสามารถต่อได้เลยนะครับไม่ต้องใช้สายแปลงแล้วก็พอร์ต USB Type A 1 พอร์ตสำหรับใครที่อุปกรณ์ Type A เยอะเพราะว่าเมาส์ไร้สายก็ต้องใช้พอร์ต USB Type A อยู่แล้ว1พอร์ตนะครับก็จะเหลืออีก2พอร์ตให้ใช้งานก็ให้มันเต็มๆถึง3พอร์ตนะครับด้านหลังไงน่ารักเชียวส่วนด้านอื่นก็จะไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวบานพับของตัวเครื่องนะครับยาวซ้ายจดขวานะครับส่วนด้านหน้าก็ไม่มีอะไรครับมีช่องเปิดตัวฝาเปิดเครื่องนะครับมาเดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องกันนะครับดูเด้ภายในจะเป็นยังไงเปิดด้วยมือเดียวต้องเปิดแนะนำเปิดอย่างนี้ครับ เปิดด้วยมือเดียวยากนิดนึงนะครับแนะนำเปิด2มือจะมั่นคงกว่า หน้าจอนะครับขนาด 15.6 นิ้วเป็นจอด้านนะครับเพราะฉะนั้นใช้งานนานๆสบายตานะครับใครใช้งานเอกสารใช้งานในชีวิตประจำวันสบายนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอรวมไปถึงไอคอนทาง Acer จะมีการดีไซน์พิเศษนะครับที่ทาง Butterbear เนี่ยเป็นคนร่วมดีไซน์ด้วยนะครับก็จะมีพวกโลโก้ไอคอนต่างๆที่เป็น Acer X Butterbear โดยเฉพาะนะครับมีความใส่ใจเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับมีกระทั่งตัว Wallpaper ไอคอนต่างๆถ้าลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีตัวไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับเป็นไฟแสดงสถานะเปิดเครื่องเปิดตัว คลิปล็อกต่างๆนะครับ แล้วก็ไฟแสดงสถานะการชาร์จแบตเตอรี่ จอภาพนะครับสามารถกางได้ถึง 180 องศานะครับ ข้อดีของจอแบบ 180 องศา ก็คือบางทีเรา present เนี่ยเราสามารถมองคนฝั่งนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็บานพับผมรู้สึกได้ว่าถ้ากางได้สุดเนี่ยบานพับมันจะดูมีความแข็งแรงมากกว่า เพราะว่าปกติมันสุดแค่ตรงเนี้ยมันจะแบบเหมือนแบบกลัวไปไม่สุดบานพับมันจะรับน้ำหนักเยอะแต่ว่านี่คือสามารถกางได้จนสุดนะครับ เพราะฉะนั้นมัมหมีทั้งหลายใช้งานจอภาพได้ไม่ต้องห่วงว่าจอภาพมันจะแบบพังง่ายนะครับสำหรับผมลองจับดูถือว่าบานพับมีความแข็งแรงเลยทีเดียวเนี่ยบานให้ดูคีย์บอร์ดนะครับเป็นสีชมพูนะครับพร้อมฟอนต์ไทยต้องบอกก่อนว่าตัว Butterbear x Acer รุ่นนี้เนี่ยมีขายแค่เฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นไม่มีที่ไต้หวันไม่มีที่จีนไม่มีที่อื่นนะครับเป็นแค่ทาง Acer ไทยจับมือร่วมกับ Butterbear โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นฟอนต์คีย์บอร์ดก็จะเป็นฟอนต์ไทยเท่านั้นนะครับ 100% เป็นคีย์บอร์ดสีชมพูมีมัมหมีหลายคนนะครับถามในกลุ่มว่าอนาคตคีย์บอร์ดลักษณะนี้จะลอกไหมซึ่งผมดูแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับ Acer รุ่นอื่นๆไม่ลอกครับแต่ถ้ามีรอยขีดข่วนก็อาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับแนะนำว่าหมั่นทำความสะอาดนิดนึงเพราะว่าถ้าใช้งานแบบพิมพ์เนี่ยมือเรามันอาจจะมีคราบมันติดได้ก็เน้นเช็ดทำความสะอาดดูนะครับแล้วก็ตามปุ่มต่างๆเช่นปุ่ม Shift นะครับปุ่มตัว เลข8หรือกระทั่งปุ่ม Backspace ก็จะมีตัวโลโก้เป็น accessory ของน้องเนยด้วยนะครับและที่สำคัญทางขวาสุดจะมีปุ่ม numpad อยู่นะครับข้อดีของปุ่ม numpad ก็คือใครที่ทำงานพวกงานตัวเลข Excel ต่างๆเนี่ยมีตัวเลขไว้อุ่นใจกว่าแล้วก็มีพวกปุ่มหารตัวคูณต่างๆนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ทางขวาสุดนะเป็นปุ่มแข็งเปิดครั้งแรกแนะนำว่ากดแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับตัวเครื่องจะติดขึ้นมาคีย์บอร์ด feeling ก็ตามมาตรฐานการใช้งานนะครับไม่ได้แบบ feeling แบบพิมพ์หนักอะไรแต่ว่าสามารถตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับปุ่มมีขนาดใหญ่แม้กระทั่งปุ่มเนี่ยดูนิ้วผมนะก็สามารถพิมพ์ได้สะดวกนะครับ ปุ่มมาตรฐานนะครับอาจจะมีการยวบนิดหน่อยแต่ว่าสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันอันนี้ได้นะครับถัดลงมาด้านล่างก็จะมีตัวน้องเนยนะครับ2ตัว1 2นะครับแล้วก็ ตัว touchpad ที่ระบุว่า Butterbear x Acer นะครับ touchpad ขนาดใหญ่และสุดท้ายนะครับสปอนเซอร์หลักอีกหนึ่งคนของทางโปรเจกต์นี้ก็คือทาง AMD นะครับที่ให้เป็น CPU AMD Ryzen 5 7000 Series ในรหัส U นะครับไปดูกันต่อครับว่าประสิทธิภาพการใช้งานเป็นอย่างไรตัวเครื่องอัปเกรดอะไรได้บ้างและเครื่องนี้เหมาะกับใครคุ้มแค่ไหนกับ 19,990 บาททั้งมัมหมีและไม่ใช่มัมหมีครับช่องแรกที่อยากแกะให้ดูนะครับก็คือแกะแบบ basic เบื้องต้นนะครับก็จะเป็นช่องนี้เพราะว่าเขาใส่แรมมาให้แล้วนะครับอีก16 กิกนะครับเดิมๆตัวเครื่องคือ16 กิกช่องนี้นะครับถ้าเป็น Acer Aspire Lite ปกติก็จะไม่ใส่แรมมาให้นะครับแต่ตัวนี้เขาใส่มาให้แล้วนะครับอีก16 กิกเป็น32 กิกเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะหลายคนน่าจะไขข้องใจกันแล้วนะครับว่า ช่องนี้คืออะไรนะครับนี่ แรม 16 กิกนะครับ ใส่มาให้แล้วนะครับ เครื่องนี้ทาง Acer ใส่มาเต็มนะครับ 19,000 คืออัปเกรดอะไรได้นะครับ ใส่มาให้หมดแล้ว เดี๋ยวแกะกันเครื่องกันต่อนะครับว่าภายในเนี่ยอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมได้อีกบ้างครับ แกะเครื่องส่องภายใน Butterbear x Acer Aspire Lite 15 นะครับ ต้องบอกก่อนว่าใครที่เห็นวอยตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ จะเป็นวอยที่เขาการันตีว่าตัวฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นไปตามสเปคที่เขา custom มานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะแกะเครื่องก็จิ้มได้เลย แต่ผมบอกอย่างหนึ่งว่าแกะเครื่องมาอาจจะไม่ได้สามารถอัปเกรดอุปกรณ์อื่นได้เท่าไหร่นะครับ การแกะไม่ยุ่งยากมาก แต่ต้องเสี่ยงนิดนึงก็คือการถอดน็อตทั้งหมดแล้วก็ค่อยๆเซาะตามขอบขึ้นมานะครับ ภายในตัวเครื่องจะเห็นว่าตัวบอร์ดจริงๆอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เท่านั้นนะตัวบอร์ด แบตเตอรี่ขนาดค่อนข้างใหญ่แต่ก็ไม่เต็มนะครับ จะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับ ความจุอยู่ที่ 58.14 วัตต์ hour นะครับ แบบเป็น 5,100 มิลลิแอมแรมจะอยู่ตรงนี้นะครับ 2 แถวคือมีแถวหนึ่งก็คือตัวนี้ที่มีช่องให้เราสามารถอัปเกรดได้เอง แต่ว่าทาง Acer ใส่มาแล้ว 16 กิก และก็มีอีกหนึ่งตัวเป็นแรมไม่ใช่แบบ onboard นะครับ เป็นแบบ SO-DIMM ที่สามารถถอดได้ทั้งคู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่า 32 กิกไม่ต้องใช้ถึงขนาดนั้นนะครับ สามารถถอดอีก 16 กิกให้เพื่อนก็สามารถถอดได้ แต่เอาจริงใส่ไปเลยครับ 32 กิก ถึงเวลาเราใช้จริงเนี่ยมันเหลือดีกว่าขาดอยู่แล้วนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นตัวพัดลม CPU นะครับ จะมีขนาดประมาณนึง มี heat pipe นะครับ 2 เส้นวิ่งไปทางบริเวณตัวของ CPU ซึ่งมันจะมีตัว graphic card มีตัวการ์ดจอ onboard อยู่ในตัว CPU ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องดีไซน์อะไรเยอะนะครับ เน้นระบายความร้อนที่ตัว CPU เป็นหลัก และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว SSD นะครับ เป็นไซส์ 2280 ความจุอยู่ที่ 512 กิกนะครับ ถ้าใครไม่พอมัมหมี่ทั้งหลายนะครับ เก็บรูปน้องเนยเยอะๆ 512 กิกไม่พอ สามารถแกะเครื่องเพื่อเปลี่ยนนะครับ ใส่เป็น1 TB 2 TB ก็สามารถใส่ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัวฉนวนที่ใส่มาให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครแกะเครื่องมาแล้วไม่เจออุปกรณ์อะไรนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะจะมีตัวนี้ครับฉนวนมาให้อยู่แล้วนะครับจะใส่ให้ดูนี่ก็จะปิดมาประมาณนี้นะครับ เป็นฉนวนที่ช่วยกันไฟฟ้าสถิตนะครับ จะครอบตัวบริเวณเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ตัว SSD ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาแกะเครื่องมาก็อย่าลืมถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยด้านป้องกันไฟฟ้าสถิตครับ สเปคโดยละเอียดของ Butterbear X Acer Aspire Lite 15 นะครับ Limited Edition ในรหัส AL 15-42P R6N3 เอาเป็นว่ามันคือ Butterbear X Acer Aspire Lite 15 แล้วกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 19,990 บาท CPU เป็น AMD Ryzen 5 7430U นะครับ จอภาพ 15.6 นิ้ว Full HD RAM 32 GB DDR4 นะครับ SSD 512 GB Windows 11 Home นะครับ ลิขสิทธิ์แท้และ Microsoft Office Home 2024 ติดตั้งมาให้แล้วนะครับ พร้อมกับ Microsoft 365 Basic ให้ใช้งานได้อีก 12 เดือน ประกัน 2 ปี On Site Service นะครับ ไม่ต้องยกเครื่องไปที่ศูนย์บริการวุ่นวายนะครับมัมหมีอยู่ที่ไหนของประเทศไทยสามารถโทรหา Acer เพื่อให้เขามาซ่อมเครื่องได้ถึงที่ฟรี 2 ปีนะครับ สุดท้ายก็คือของแถมต่างๆ มันจะเป็นตัวกระเป๋าตัวเมาส์ต่างๆนะครับ มูลค่ารวมๆประมาณอีก 1,900 บาท แถมมาให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นสเปคโดยละเอียดทั้งหมด แต่ก็ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ ผมขอเริ่มที่ตัวแรกนะครับ ผมอยากจะพูดถึงก็คือตัวจอภาพนะครับ ตัวจอภาพเป็นจอภาพแบบ IPS มาตรฐานนะครับ ไม่ได้การันตีเรื่องของขอบเขตสีนะครับ ส่วนผลทดสอบอยู่ที่ 61.1% sRGB 42% Adobe RGB และ 43% DCI-P3 นะครับ จอภาพเป็นจอภาพมาตรฐาน สีสันอาจจะไม่ได้เที่ยงตรงนะครับ เวลาทำงานที่หน้าจอนี้แล้วไปปริ้นเอกสารสีอาจจะไม่ได้ตรง 100% แต่สำหรับใช้งานเอกสารทั่วไป Word Excel PowerPoint อะไรเงี้ยผมว่าเพียงพอ หรือบะหมี่ถ้าใครที่อยากให้จอภาพตัวนี้สีตรงก็สามารถไป calibrate หน้าจอได้ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบจอตัวนี้ก็คือเป็นการที่เป็นจอด้าน สามารถใช้งานที่ร้านกาแฟ มีมุมสะท้อนได้นะครับ ไม่ได้แสบตาจนเกินไป ซึ่งจะแตกต่างจากจอภาพรุ่นใหม่ที่สีตรง หรือเป็นจอ OLED เนี่ยจะเป็นจอกระจกเวลาใช้งานกลางแจ้ง หรือมีแสงสะท้อนเยอะๆเนี่ยใช้งานนานๆและปวดตานะครับ จอตัวนี้ก็จะถนอมสายตามากกว่านะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ถ้าใช้งานแบบเปิดหน้าจอทิ้งไว้ดูหนังฟังเพลงอาจจะไม่ได้เปิดเพลงดังต่างๆนะครับ ใช้งานทั่วๆไป จะใช้งานได้อยู่ประมาณ 9 ถึง 11 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ แต่ว่าถ้ามัมหมี่ทั้งหลายใช้งานลำโพงเสียงดังขึ้น จอภาพความสว่างสูงขึ้นนะครับ เปิดดูหนัง Netflix ดู YouTube ต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ราวๆที่ 3-4 ชั่วโมง โดยไม่จำเป็นต้องชาร์จตัวอะแดปเตอร์ชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว SSD นะครับ 512 กิก สามารถใช้งานเก็บหนังเพลงต่างๆ ไฟล์เอกสารเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับ ความเร็วการอ่านอยู่ที่ 3,525 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนอยู่ที่ 3,073 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่หลายคนอาจจะคิดถึงว่า CPU ตัวนี้แค่ Ryzen 5 รหัส U เพียงพอสำหรับการใช้งานไหมนะครับ ผมขอยกตัวอย่างการแปลงไฟล์วิดีโอนะครับ จากตัว 4K เป็น Full HD นะครับ เครื่องนี้ใช้เวลาอยู่ที่ 15 นาทีนะครับ อยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้ช้าหรือเร็วแบบตัว CPU รุ่นใหม่ๆนะครับ แต่เพียงพอสำหรับมัมหมี่ทั้งหลายใช้งานตัดต่อพวกคลิป TikTok คลิปสั้น ตัดต่อรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยหรือใช้งานต่างๆเนี่ยเพียงพอสำหรับการใช้งานแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่มัมหมี่หลายคนสงสัยก็คือเรื่องของความร้อนนะครับ ตัวเครื่องมีขนาดที่ค่อนข้างบาง มีพัดลมแค่ตัวเดียวนะครับ ระบายความร้อนเป็นอย่างไรนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของตัว CPU อยู่ที่ 81 องศาเซลเซียส แต่เฉลี่ยใช้งานจริงๆนะครับจะอยู่ประมาณ 65 ถึง 70 องศาเซลเซียส ไม่ร้อนจนเกินไป เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของ CPU ที่เป็นรหัส U ที่เน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยทำให้ความร้อนไม่สูงนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับ อย่างแรกเครื่องนี้ไม่สามารถเปลี่ยนชิปตัวการ์ดจอหรือ CPU ได้ทุกอย่างถูกติดตั้งบนเมนบอร์ด จะแตกต่างจากพวกเครื่อง PC ที่เราสามารถเปลี่ยน CPU ได้เปลี่ยนการ์ดจอได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อเครื่องนี้มาเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้งานตัวฮาร์ดแวร์อุปกรณ์นี้เดิมๆทั้งหมดไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับยกเว้นแรมกับ SSD นะครับ และถ้าถามว่ามันสามารถตอบสนองการเล่นเกมได้มากน้อยขนาดไหน ผมบอกเลยว่า มัมหมีถ้าอยากจะเล่นเกมพวกเกมออนไลน์ต่างๆ ตีดอทหรือว่าเกมพวกเกมแฟลชในตัวเบราว์เซอร์ต่างๆเนี่ยเล่นได้ทั้งหมดไม่มีปัญหานะครับ ผมทดสอบกับ Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ ซึ่งเป็นเกมระดับ Triple A ที่สามารถปรับได้เยอะมากๆ ผมลอง benchmark ดูนะครับ ถ้าปรับความละเอียดระดับแบบ basic เริ่มต้นเลยนะครับ สามารถเล่นได้ถึงระดับ 46 FPS เอาเป็นว่าเครื่องนี้มัมหมีทั้งหลายซื้อไปอยากเล่นเกมออนไลน์ต่างๆ มันเล่นได้หมดนะครับ อยากเล่นเกมที่มันซับซ้อนขึ้น เกม Triple A เป็นเกม Roblox ก็สามารถเล่นได้ แต่ต้องลดความละเอียดเรื่องของคุณภาพการแสดงผลลงมาเป็นระดับเริ่มต้นจะดีกว่า และอีกส่วนหนึ่งเป็นจุดเด่นจากแรม 32 GB เพราะว่ากราฟิกการ์ด onboard มันจะต้องถูกดึงแรมจากระบบไปนะครับ ตัวนี้แรม 32 GB สามารถแชร์แรมการ์ดจอใช้งานได้หนักๆ สบายๆ เป็นว่าเครื่องนี้เปลี่ยนการ์ดจอไม่ได้ แต่ก็เล่นเกมได้นะจ๊ะ สรุปส่งท้ายสำหรับมัมมี่หลายๆคนที่กำลังตัดสินใจว่า 19,990 บาทนะครับ อาจจะไม่ได้สิทธิ์ถ่ายรูปกับน้องเนยแล้ว แต่ปัจจุบันมีขายแล้วพร้อมส่งซื้อดีไหมนะครับ ถ้ามัมหมีคิดว่าอยากได้ของเล่นน้องไปสะสมของ Limited Edition ของน้องไปสะสมนะครับ ซื้อเลย 19,900 ไม่ได้แพงจนเกินไป และเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพสเปคของตัวเครื่องนะครับ ถ้าสเปคนี้ราคาอาจจะถูกกว่านี้อยู่นิดหน่อยนะครับ ประมาณ 17,000 ถึง 18,000 นะครับ แต่ว่าจะได้แค่แรม 16 และไม่ได้ของแถมอะไรเลย ขณะที่เครื่องนี้ 19,900 บาทนะครับ แรมเพิ่มมาเป็น 32 กิก เฉพาะแรมก็พันกว่าบาทแล้วนะครับ นอกจากนั้นยังได้พวกกระเป๋า soft case เมาส์ mouse pad ที่เป็นลิขสิทธิ์ของน้องเนยด้วย รวมไปถึงตัวกล่องของโน้ตบุ๊กเองเนี่ย ก็เป็นกล่องพิเศษครับที่ทาง Acer ประเทศไทยจับมือกับ Butterbear นะครับดีไซน์ขึ้นมาโดยเฉพาะ ถ้าเป็นมัมหมีอยากได้โน้ตบุ๊กที่เป็น Limited Edition และอยากซื้อไปได้ใช้งานจริง การันตีว่าสามารถใช้งานจริง ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ และก็ตัวสเปคเองสามารถตอบโจทย์การใช้งานต่างๆ ได้อย่างไม่มีปัญหา Windows แท้ Office แท้ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้งานทันที และถ้าถามกับคนทั่วๆไปว่าซื้อเครื่องนี้ดีไหมนะครับ สเปคราคาคุ้มค่าไหม สเปคราคาของแถมสำหรับผมถือว่าคุ้มค่านะ เพราะว่าได้แรมถึง 32 กิกนะครับ แต่ใน range ราคาเดียวกัน 19,000 บาทเนี่ยอาจจะมีรุ่นอื่นที่มี CPU แรงกว่า จอภาพดีกว่า เพื่อนๆก็ต้องลองชั่งใจดูนะครับว่าเราต้องการโน้ตบุ๊กที่ตอบสนองการใช้งานได้มากน้อยขนาดไหน เน้นแรม 32 กิกซื้อมาพร้อมใช้งานเลย โอเค ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ หรืออยากได้จอภาพดีขึ้น อยากได้ CPU แรงขึ้น ใน range ราคานี้ก็มีอีกหลาย ๆ ตัวให้เพื่อนๆ สามารถเลือกซื้อได้นะ และสุดท้ายก็คือเรื่องของดีไซน์มัมหมี่ซื้อไปมันน่ารักมันชอบอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับคนทั่วไปลายน่ารักอย่างนี้ สีเครื่องอย่างนี้นะครับ ชอบไม่ชอบอย่างไร ก็ต้องลองเล่นลองสัมผัสกันที่หน้าร้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีโชว์กันที่ตามหน้าร้านค้าทั่วไปแล้วนะครับ แล้วเพื่อนล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ Butterbear x Acer Aspire Lite 15 เครื่องนี้นะครับ ชอบไม่ชอบอย่างไร คอมเมนต์กันไว้ได้ครับ สุดท้ายนี้ตะอยู่ของตัวลาไปก่อน สวัสดีครับมัมหมี่ทั้งหลาย